สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา วันนี้พบช่องอดีน่ารักคือ channel นะคะ ที่ชัดเจนนะคะ วันนี้ทุกคนนะ วันนี้เรานะคะจะมาฝึกหัด ขับแท็กซี่ใน Brookhaven นะคะ โห ทุกคนดูเรามาเข้าสังกัดแล้วมั้งเนี่ย จอดรอนะคะ จอดรอคนโทรมานะคะ มาชนฉันอีก อันนี้เราเข้าก่อนแล้วนะทุกคน แท็กซี่ นี่นะคะ วันนี้เราชื่อมอสนะทุกคน นี่วันนี้เราชื่อมอสนะ นี่นะคะ เราชื่อมอสนะทุกคน นี่นะคะก็เรายังไม่มีลูกค้านะ เราจะ แท็กซี่ จุดที่จุดเกิดครับ แป๊บนึงนะทุกคน ชิปปี้ชิปปี้ใครอะ ชาป้าชาป้า นี่นะ เดี๋ยวเรา สมัครแท็กซี่นะ เดี๋ยวเราก็จะมารอก่อนด้วยกัน ทุกคนมาดูก่อน ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดามากครับ ดราม่าครับ <laughs> เดี๋ยวเราขอตกแต่งรถกันนะครับ มานะทุกคนตอนนี้เราก็ ใส่ทะเบียนรถลงไปนะกจ1234นะทุกคน ฮะ ฮะ ทำไมทะเบียนฉันกจ12ฉันกจเขาก็จจกจทุแปลกใจว่า หัวหน้าไปแล้ว เรานะคะ จะมา ใส่ไอ้ตรงนี้เป็นหัวหน้านะคะ ที่นั่งรอแท็กซี่ โทรเรียกแท็กซี่ นี่นะ มานะทุกคน อะไรอะ พาโก้ เอ๊ะ อ้าว ฮะ ฉันงงค่ะ คืออะไรคะ ราชบุรี กจนะคะ 2425นะคะทุกคน คนเราค่อยตามนะคะ เธอจะไม่มีฉัน คันที่หนึ่ง นี่เราเรียกเพื่อนเลย แท็กซี่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาลองจีบเพื่อนเรานะทุกคน อ๋อ อ้าว อ้าว หายมา นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปป้ายไว้ คันที่หนึ่ง เธอจะไม่ใช่ คันที่หนึ่ง คันที่หนึ่ง โอ้ย คันที่หนึ่ง เรียกแท็กซี่ไหมครับ ไปไหนดีครับ ทำไมมีแต่ผู้ชายอะทุกคน 21 ถึงแล้วครับ ฟรี แท็กซี่ไหมครับคนสวย ไปไหนดีครับ ทะเล ทะเลเล็กทะเลใหญ่ครับ เหล็กค่ะ ทะเลเหล็กก็มีว่ะ ถึงแล้วครับคนสวย ฟรีครับคนสวย ฮะ ทุกคนดูชื่อคนนี้ดิ แบบคนที่เขาเขียนว่าบลูมอะ แบบแรงฮะ มาแล้วทุกคนมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาแล้วทุกคน มาแล้วครับ นี่นะทุกคน ไปไหนดีครับ นี่เราต้องหาเพื่อนก่อน เพื่อนเราเข้า ทะเลค่ะ ฟรีครับ เดี๋ยวเรานะคะจะไปรับเพื่อนกัน เพื่อนเราชื่อออมสินนะ แต่มันชื่อเค้ก มาแล้วเค้ก ไปไหน นี่นะ เพื่อนเราชื่อออมสินแต่มันเรียก เราต้องเรียกเค้กนะ อะไรอะ สมัครแม่บ้าน ไปไหน ทุกคน งั้นในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย